สวัสดีทุกคน ซาเล้ง ซาเล้งมาแล้วจ้า ปีมปีม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
ข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์และมหาเทพแห่งการพยากรณ์ ขอจงลงมาสถิตอยู่ในไพ่แห่งการพยากรณ์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของมหาชน ขอถามครูบาอาจารย์และมหาเทพท่านผู้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคนที่เกิดวันเสาร์ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
การดูดวงไพ่พยากรณ์นั้น เป็นไปตามหลักตรรกศาสตร์ ว่าด้วยเรื่องความน่าจะเป็น เหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามที่ไพ่พยากรณ์จะเป็นความจริง หรือไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ที่รับฟัง ได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเอง การดูดวงหรือการรับฟังคำพยากรณ์นั้น เพียงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอย่างไรก็อย่าหลงงมงายกับคำพยากรณ์มากนัก จนถึงกับทำให้ชีวิตยึดติดกับคำพยากรณ์ จนทำให้การดำรงชีวิตและตัวตนของคุณเสียไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า
ไพ่ The Devil ปรากฏในตำแหน่งที่หนึ่ง หมายความว่าเป็นคนที่มีบุคลิกใจร้อน มีเล่ห์เหลี่ยม จิตใจไม่ค่อยดี ชอบอิจฉาริษยาคนอื่น ชอบเที่ยวคับเที่ยวบาร์ หรือมักจะเกี่ยวข้องกับอบายมุข ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ หรืออีกความหมายหนึ่ง เป็นคนที่มีความลึกลับ มีความซ่อนเร้นอยู่ในตัว หรือมีพลังอำนาจบางอย่าง เช่น อาจจะมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำ ซึ่งท่านนำไปใช้ในทางที่ดี ก็อาจจะเข้าถึงธรรมะได้เลย แต่ท่านนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี ก็จะชักนำให้ไปสู่กิเลสตัณหา แล้วก็นำความเดือดร้อนมาให้ตนเอง เป็นคนประเภทพูดจริงทำจริง ชอบใช้อารมณ์เป็นใหญ่ ถ้าไม่ระงับอารมณ์เสียบ้าง ก็อย่าหวังเลยว่าชีวิตนี้จะมีความสุข อย่างน้อยที่สุด คนที่อยู่ใกล้คุณ เขาคงจะทนคุณไม่ได้แน่นอน จึงขอเตือนไว้ ไพ่เจ็ดเหรียญทองปรากฏในตำแหน่งที่สอง หมายความว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ชีวิตครอบครัวประสบความสำเร็จสูงสุด คุณมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่คิดอยากจะได้จากการทำงาน เพราะคุณเป็นคนที่ชอบทำงาน จับโน่นจับนี่ เป็นงานเป็นเงินไปหมด ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษา ก็มีสภาพแวดล้อมในการเรียนที่ดี ไพ่ The Lover ปรากฏในตำแหน่งที่สาม หมายความว่าคุณไม่ต้องกังวลใจ เพราะมันไม่เกี่ยวกับคุณ ถ้าจะเกี่ยวกันบ้าง ก็ตรงที่ว่าญาติผู้ใหญ่ของคุณ เป็นคนเจ้าชู้มากรัก อาจจะมีภรรยาหลายคน หรือถ้าเป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชาที่มีนิสัยเช่นว่านี้ ก็คงต้องห่างๆหน่อย ถ้าไม่อยากมีปัญหา ไพ่เด็กวัยรุ่นถือดาบ ปรากฏในตำแหน่งที่สี่ หมายความว่าในช่วงนี้คนรักของคุณกำลังอยู่ในสภาวะที่ไม่ค่อยมั่นคงนัก เช่น หน้าที่การงานเริ่มสั่นคลอน อาจจะถึงกับตกงาน เรื่องอย่างนี้ก็ต้องเตรียมใจไว้บ้าง และเตรียมแผนรับมือให้ดี ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการเอง ก็อาจจะเจออุปสรรคด้วยเช่นกัน ถ้าทำนายเกี่ยวกับนิสัยของคนรักของคุณ เขาก็มีนิสัยที่ค่อนข้างจะเป็นคนดื้อรั้น เอาใจยาก ไม่ค่อยจะพูด แต่ถ้าพูดทีก็เป็นเรื่อง ไพ่ The Hangman ปรากฏในตำแหน่งที่ห้า หมายความว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา คุณต้องเผชิญกับอุปสรรคร้อยแปดพันประการ แต่คุณก็สามารถเอาชนะมาได้ และผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ เมื่อนึกถึงเหตุการณ์นั้น คุณมักจะภูมิใจว่าเราทำได้ การดำเนินชีวิตของคนเราไม่ใช่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป แต่ก็มีหนามกุหลาบด้วย ใครยิ่งเผชิญปัญหามาก และสามารถแก้ปัญหาได้ ก็จะยิ่งมีประสบการณ์มาก มักจะเป็นผู้ที่มีความรู้สึกนึกคิดที่ดี และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่าคนอื่น ไพ่ Temperance ปรากฏในตำแหน่งที่หก หมายความว่าคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งในด้านธุรกิจการงาน การเงิน และสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย เพราะการทำงานที่ต้องออกนอกสถานที่ มันก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดา ไพ่เดอะฟูลปรากฏในตำแหน่งที่เจ็ดหมายความว่าอุปสรรคในชีวิตของคุณ คือการที่อายุใกล้จะสี่สิบปีแล้ว แต่ยังหาความมั่นคงให้ตนเองยังไม่ได้ ฐานะแค่พอมีพอกิน ไม่เหลือเก็บ หรือบางคนที่แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย อาจจะได้กลับมาเป็นอิสระอีกครั้ง ซึ่งแปลว่าต้องแลกมาด้วยการเลิกกัน คุณกำลังมีปัญหากับจิตใจของตนเอง คุณรักอิสระมากเกินไป อาจทำให้คุณละเลย หรือทอดทิ้งภาระรับผิดชอบบางอย่างไป ปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนั้น คุณต้องแก้ด้วยการมีเหตุผลให้มากๆ อย่าทำเป็นเล่นแบบที่เคยเป็นมา และอย่าเอาแต่ใจของตนเองให้มากนัก หรือถ้ามีเพื่อนที่มีนิสัยเอาแต่ใจตนเอง ชอบแหกกฎแหกข้อ ไม่ยึดถือระเบียบกฎเกณฑ์ใดๆ อาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ คือว่าในระยะนี้ให้ห่างคนที่มีนิสัยแบบนี้ไปก่อน เพราะถ้าขืนคุกคีมากๆ คุณก็อาจจะมีเรื่องจนได้ ไพ่หนึ่งถ้วยทองปรากฏในตำแหน่งที่แปดหมายความว่าปัญหาของคุณจะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น คุณอาจจะแก้ปัญหาได้โดยการอยู่เฉยๆ สักระยะหนึ่ง สองถึงสาม เดือน เหมือนกับหยุดเพื่อตั้งหลักใหม่ อะไรที่วางได้ก็วางลงซะบ้าง แบกไว้คนเดียว หนักแย่เลย ไพ่เดอะสตาร์ปรากฏในตำแหน่งที่เก้าหมายความว่าในตอนนี้คุณอยากอยู่อย่างสบาย คือนั่งกินนอนกิน โดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรในครอบครัว แต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่ทำงาน คุณต้องทำงานจนแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน แต่ก็อย่าเคร่งเครียดจนเกินไป เดี๋ยวจะป่วย มันก็จะยิ่งไปกันใหญ่ ไพ่เดอะเมจิเชียนปรากฏในตำแหน่งที่สิบ คุณมีความสามารถที่จะสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้เกิดขึ้น เพื่อใช้ช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่น มีกรรมที่ต้องคอยช่วยเหลือคนอื่น อย่าปฏิเสธการช่วยเหลือคนอื่น เพื่อเป็นการแก้กรรมของตัวเอง แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะดำเนินไปด้วยความเป็นจริง และค่อนข้างที่จะไม่มีอุปสรรคใดๆ แต่ต้องใจเย็น ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอน แล้วทุกอย่างก็จะไม่ผิดพลาดเหมือนที่เคยผ่านมา ถ้าถามเรื่องความรัก ความรักกำลังถูกผูกมัด ระวังเรื่องชู้สาว คุณอาจจะกลายเป็นมือที่สาม โดยที่ไม่รู้ตัว หรือมีมือที่สามเข้ามาในชีวิตรักของคุณ หรือความรักของคุณ อาจจะเป็นการหลงไหลในบางสิ่งบางอย่างมากกว่าความรัก เช่น หลงไหลในหน้าตา วัตถุปรุงแต่ง หรือเงินทอง ที่อีกฝ่ายเอามาล่อใจ เป็นรักที่เน้นหนักไปในทางกามารมณ์ และความสุขทางเพศ หรือแอบคบกันแบบลับๆ ไม่ได้แต่งงาน ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีสิทธิ์เป็นเมียน้อย รวมทั้งเป็นรักที่ผิดศีลธรรม แต่ถ้าหากคุณกำลังรอความรัก หรือกำลังตามหาความรักจากใครสักคน ก็หมายถึงคุณกำลังผูกมัดตัวเองกับการรอคอยที่ปราศจากคำตอบ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะทบทวนความรักของคุณว่าเป็นความรักในลักษณะไหน และเป็นความรักที่คุณต้องการหรือไม่ ถ้าถามเรื่องหน้าที่การงาน ให้ระวังจะถูกหลอกใช้ ถูกยืมมือให้ทำร้ายคนอื่น หรือถูกบงการให้ทำในเรื่องที่ไม่ดี หน้าที่การงานของคุณเหมือนจะถูกตรึงอยู่กับที่ ช่วงนี้ไม่ต้องหวังเรื่องการเลื่อนตำแหน่ง หรือเลื่อนเงินเดือน ตรงกันข้ามอาจจะถูกลดตำแหน่ง หรือถูกลดผลตอบแทนด้วยซ้ำ ให้ระวังเรื่องการถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกแทงข้างหลัง ถูกเลื่อยขาเก้าอี้ รวมทั้งถ้าทำธุรกิจ ก็จะถูกคู่ค้า หรือหุ้นส่วนหักหลังคดโกง ให้ระวังผู้มาติดต่อ เรื่องการงาน มีแนวโน้มทุจริตคิดโกง หรือคิดไม่ซื่อ จะเจอกับคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย บางทีหน้าตาภายนอกดูดี แต่ข้างในร้ายลึก แต่ก็เป็นผลดีกับคนที่มีอาชีพสีเทา คนทำงานกลางคืน หรือทำเรื่องสุ่มเสี่ยงที่ผิดกฎหมาย งานที่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม ถ้าเป็นอาชีพหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี เป็นช่วงที่ทำอะไรก็รุ่งไปหมด ถ้าถามเรื่องการเงินไม่ดีนัก การเงินขึ้นอยู่กับความเสี่ยง สิ้นเปลืองเงินไปกับเรื่องที่หมกมุ่น หรืออาจจะหมดไปกับอบายมุข รวมทั้งให้ระวังถูกหลอกถูกโกง ถูกต้มตุ๋น หลอกลวง ช่วงนี้จึงต้องระวังเรื่องการใช้จ่าย ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้ใครยืมเงิน หรือให้ยืมทรัพย์สิน ให้ยืมแล้วจะไม่ได้คืน หรือได้คืนก็ยาก แต่ถ้าลงทุนในธุรกิจสีเทา จะเป็นไปในลักษณะตรงกันข้าม ราบรื่นดี ถ้าถามเรื่องลูกน้องบริวาร ลูกน้องของคุณ เขาอาจจะกำลังมีปัญหาที่เขาเองก็ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร คุณควรดูแล และเป็นที่ปรึกษาให้เขาด้วย ถ้าถามเรื่องลูก เขาอาจจะกำลังเผชิญกับปัญหาที่เขาเองไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร คุณควรจะดูแลและให้คำปรึกษาแก่เขาด้วย ถ้าถามเรื่องการเรียน ก็มีสภาพแวดล้อมในการเรียนที่ดี ถ้าถามเรื่องสุขภาพ สุขภาพที่ดูเหมือนแข็งแรงดี อาจเป็นสิ่งลวงตา คุณอาจจะมีโรคที่แอบแฝงอยู่โดยไม่รู้ตัว เช่น มะเร็ง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ในระยะที่โรคยังไม่แสดงอาการ ควรหาเวลาตรวจสุขภาพ หรือระวังเรื่องโรคติดต่อให้มาก โดยเฉพาะโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ กามโรค โรคเอดส์ โรคจากอบายมุข ติดบุหรี่ ติดสุรา พิษสุราเรื้อรัง หรือตกเป็นทาสยาเสพติด ถ้าถามเรื่องอาชีพที่ถูกโฉลก ได้แก่ คนทำงานกลางคืน นักร้อง นางแบบ พนักงานต้อนรับ โหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ อบายมุข งานผิดกฎหมายทุกชนิด งานใต้โต๊ะ การพนัน ขายลอตเตอรี่ ขายอุปกรณ์ทางการเกษตร เงินกู้นอกระบบ อาชีพที่เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ ถ้าถามเรื่องที่อยู่อาศัย ก็อยู่บริเวณที่ใกล้แหล่งอบายมุข บ้านที่เจ้าที่แรง อาจมีวิญญาณร้าย หรือผีมาขอส่วนบุญ สรุปว่าโดยรวมแล้ว สถานการณ์ของคุณค่อนข้างดีอยู่ เป็นช่วงที่จะโดนเล่ห์เหลี่ยมของคนอื่น และถ้าคิดจะทำอะไรที่ไม่ดี ก็จงกลับตัวกลับใจเสียใหม่ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเชื่อมั่นในตนเองบ้างแล้ว จงหยุดรับฟังเสียงในใจของตนเอง ให้มากกว่าเสียงภายนอก สิ่งลึกลับบางอย่างที่สัมผัสไม่ได้กำลังเป็นแรงพลังผลักดันช่วยเหลือคุณอยู่ ถ้าจะทำอะไรก็ให้รีบทำในตอนนี้ ในทางกลับกัน หากกำลังทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอยู่ แล้วได้ไพ่ใบนี้ ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังออกมาเตือนคุณ หากฝันหรือมีลางสังหรณ์หรือมีใครมาทักมาเตือน ก็ขอให้เชื่อเขาบ้าง ในความโชคดีให้จงระวังโชคร้าย ในความโชคร้ายอาจจะมีโชคดี เมื่อรับฟังมาจนถึงจุดนี้ หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม หรือพูดไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นว่าจะเกิดประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกันแชร์ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ